โอ้หลังนี้มีอาการพี่น้องนี่ โอ้โอ้มีแต่ ไซส์ปฐมนะครับผม เมื่อกี้ ไซส์อนุบาลไอ้ไซส์ปฐมทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะฮะ หลังนี้ก็รู้สึกจะมีอาการเหมือนกันนะครับ ติดกันเลยครับ สามเหลี่ยมทองคำครับ <coughs> โอ้นี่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 สายอนุบาลพี่น้อง อืม ไซส์ไซส์ปฐมครับผม กับไซส์อนุบาล <laughs> ยังไม่เจอไซส์มัธยมนะครับผมกับไซส์มหาลัยยังไม่เจอ <laughs> โอเคครับเก็บครับ สวัสดีครับ พบกับขวัญสบายสบายสไตล์ชนบทพี่น้อง เมื่อนี้มาปักเบ็ดครับ อีก พี่น้องเห็นน้ำข้างหลังไหมนะเป็นไม้ทุ่งนาครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่เอี่ยมเลยครับผม นี่ <laughs> ก็ ลองดูครับผม มาสำรวจแล้วรอบหนึ่งโอ้มันน่าลองมากเลยครับเพราะว่ามันมีก็มีปลาบอล ในนาเยอะอยู่นะครับผมเนาะ ก็เบ็ดสามสิบกว่าหลังครับผมไม่ถึงสี่สิบ นะฮะ กับเหยื่อฮวกพี่น้อง นี่เหยื่อฮวก ครับฮวกที่ได้วันนั้นแหละครับยังไม่หมดครับ <laughs> ผมให้หัวอาหารมันก็โตขึ้นโตขึ้นนะครับแต่มันยังไม่เป็นขาออกมา มันมีมาเล็กๆน้อยๆอ่ะพี่น้องเนาะอ่ะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับขวัญสบายๆสไตล์ชนบทให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชม ไปะ นี่ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็น เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าครับผมมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะพี่น้องมา ลุย วาซาน เงียบครับ โอ้หลังนี้มีอาการพี่น้องโอ้ แต้มคือไงเท้ ฮะ โอ้ย โอ้ยปลาปฐมมาแล้วครับผม ปลาปฐม <laughs> ปลาปฐมโอ้ยกินลึกซะด้วยพี่น้อง อือหือ อืมโอ้รอด อ่ะนะฮะ <laughs> ป่าปฐม โอ้ อย่างน้อยก็ได้ปลามัธยมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เอา โอ้ยปลาอนุบาล อันนี้เป็นปลาอนุบาลนะครับผม พี่น้องหลังนี้น่าจะมีอาการพี่น้อง โอ้ ด้วยครับ เอาละครับ อ่ะพี่น้อง หลังนี้มีอาการโอ้เดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้หรือหลุดอ่ะ พี่น้อง <laughs> โอเคใส่นี่ใส่สวยอยู่ครับ ไปตีมกันอยู่บ้านสองแต้ม ลุยกันต่อครับ อุ้ยหลังนี้เป็นไงครับ โอ้ยตายครับพี่น้อง โอ้ถูกตีย่ามใดเนาะวันนี้ เออ ตายปูกินเลยพี่น้องเอ้ยปูกินหมดแล้ว <laughs> โอ้ยกินลึกด้วยหวกเนี่ยครับเหลือหวกกินลึกมาก เหลือแต่หัว ตายแล้วเป็นอาหารปูไป ไปลุยกันต่อครับ เงียบ อากาศยามเช้าฝนรินครับ อ่ะลุยกันต่อครับผม อันนี้เงียบ อู้หลังนี้มีอาการพี่น้องนี่ อู้อู้มีแต่ ไซส์ปฐมนะครับผม อืมเมื่อกี้ไซส์อนุบาลไอ้ไซส์ปฐมทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะฮะ หลังนี้ก็รู้สึกจะมีอาการเหมือนกันนะครับนี่ ติดกันเลยครับนี่สามเหลี่ยมทองคำครับ <laughs> โอ้นี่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 สายอนุบาลพี่น้องนี่ ไซส์ไซส์ปฐมครับผม กับไซส์อนุบาล <laughs> ยังไม่เจอไซส์มัธยมครับผมกับไซส์มหาลัยยังไม่เจออ๋อโอเคครับเก็บครับ ตัวนี้เก็บครับตัวนี้ไซส์สวย ไซส์ป่น ส่วนไซส์อนุบาลผมจะปล่อยคืนนะครับพี่น้อง รอดไหมเนาะนี่เดี๋ยว ถ้ารอดก็ปล่อยนะครับ โอ้รอดอยู่ครับ อ่ะ ปล่อยไซส์อนุบาลลงน้ำคืนนะครับลงน้ำคืนไป อ่ะไปแล้วครับผม โอเค อ่ะลุยต่อครับ เนี่ยน้ำมันขึ้นอ่ะฝนตกน้ำขึ้นแรงมากเลยครับ เอ้า เบ็ดหายไปใส่เบ็ด โอ้ยต้องปิด ตัวเบ็ดหายพี่น้อง เงียบกิ๊บครับผมเก็บครับ ลุยกันต่อครับผมอู้อู้หลังนี้มีอาการครับไซส์ไหนครับลุ้นกัน ไซส์ไซส์อนุบาลหรือไซส์ประถมครับหรือไซส์มัธยม เอาอีกแล้วเจอไซส์อนุบาลอีกแล้วพี่น้อง โอ้ อ๋อ นี่ อนุบาลอีกแล้วครับ <laughs> เอา เอออันนี้น่าจะไซส์ปฐมนั่นแหละครับผมปฐม อืม ไซส์ปฐมครับ อนุบาล ต้องยกให้ อ๋อไซส์ปฐมนี่ก็น่าจะเป็นปหนึ่งปสองครับ อ๋อได้ยินเสียงปลาแล้วน่าจะถูกอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้วครับพี่น้อง อ่ะลุยกันต่อครับผม เราตามหาไซส์มัธยมกับไซส์มหาลัย ยังไม่พอเลยพี่น้อง เจอแต่ไซส์อนุบาล กับไซส์ประถม อ่ะลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เป็นยังไง โอ้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไซส์ไหนนี่หนูฮะ เดี๋ยวดูชัดๆก่อน โอ้โห เออ พี่น้องไซส์นี้เอาครับผมนี่ ไซส์ปฐมอ่าไซส์ปฐมปลายๆครับผมนี่ <laughs> ไซส์นี้ไซส์ปฐมปลายๆจะเข้าสู่มัธยมแล้วเนี่ยเอาเก็บครับ ไปเลือนต่อครับ น้ำขึ้นฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ตกทั้งคืนเลยนะครับ อ้าว พ่ออีกแล้วปลาอะไรนี่ โอ้ยปลาหมอ เออ ปลาหมอพี่น้อง โอ้ตาย โดนปูกินแล้วครับ อ่ะสามหลังสุดท้ายพี่น้องเพราะว่าหลังสุดท้ายแห่งหมานครับบอกว่าจริงๆรอลุ้นหลังสุดท้ายครับ ผมใส่เบ็ดในหลังสุดท้ายนี่ชอบหมานพี่น้องแต่คราวนี้ไม่รู้เป็นไงครับ ลองดูครับ เงียบครับ เงียบครับเอาหลังสุดท้าย ดีบ่หลังสุดท้ายดีบ่ เอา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  โอ้เงียบกิ๊บครับผม เออ อ่ะพี่น้องก็ สรุปแต้มครับเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับฝนตกหนักครับ แต่ก็ผมก็ออกมายามเบ็ดคือเก่าครับผมพี่น้อง มาเปลี่ยนเหยื่อลองเปลี่ยนเหยื่อเบิง นะฮะได้สองได้สามแต้มเมื่อคืนครับ หลุดไปแต้มหนึ่ง นะฮะ ก็ เช้านี้ก็ได้มาหลายแต้มอยู่นะครับแต่เป็นไซส์อนุบาลกับไซส์ประถมครับผม <laughs> ไซส์เบ็ดไม้นี้ <laughs> ยังไม่เจอไซส์มัธยมกับไซส์มหาลัยนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับขวัญสบายๆสไตล์ชนบทนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ เช้านี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วก็เก็บเบ็ด เข้าบ้านนะครับฝนรินครับ อ่าฮะยังไม่หยุดนะครับนี่ฝนรินนะครับผม อ่ะโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ตับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามได้รับชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผลงานเนี่ย ไปสรุปอยู่บ้านให้เบิ้งเด้อพี่น้องเนาะโอเค พี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่ไซส์ประถมครับผม ปลาไซส์ ประถม ส่วนไซส์อนุบาลเนี่ย สามสี่ตัวนี้ผมปล่อยหมดแล้วครับนี่ <laughs> โอ้หมายนี้ยังไม่เจอไซส์มัธยมแล้วก็ไซส์ มหาลัยนะครับผมโอเคครับผมพี่น้องขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ